นิทานไทย
การผจญภัยของอิซาเบลล่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีชายผู้สูงศักดิ์มีลูกสาวชื่อว่าอิซาเบลล่าเขาภูมิใจในตัวอิซาเบลล่ามาก เขาสอนศิลปะทุกอย่างที่เขาชอบให้เธออิซาเบลล่าขี่ม้าได้คล่องแคล่วว่องไวสู้ดั่งนักรบและว่ายน้ำได้อย่างนางเงือก กิริยาของเธอก็ทั้งอ่อนโยนและสง่างามและมีจิตใจเมตตา เมื่อเห็นใครก็ตามที่กำลังเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ เมื่ออิซาเบลล่าโตขึ้น เธอก็อยากจะไปผจญภัยโลกด้วยตัวเอง เธอบอกกับพ่อว่า พ่อคะ พ่อสอนหนูมากมายจนสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว หนูอยากจะออกไปเห็นด้วยตาของตัวเองว่าหนูน่ะเก่งมากแค่ไหนและสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ
แหม นั่นคือสิ่งที่ลูกผู้ชายจะบอกกับพ่อเมื่อถึงเวลาแต่ลูกชายก็ไม่ได้ดีไปกว่าลูกสาว และลูกสาวก็ไม่ได้ดีไปกว่าลูกชายมันอยู่ที่ความต้องการของคนคนนั้น และความสามารถของเขา พ่อรู้ว่าลูกสาวของพ่อทำได้ไปเลยลูกรักไปทำตามความฝันซะ และอย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีด้วยล่ะ
ขอบคุณนะคะพ่อ หนูจะทำให้พ่อภูมิใจในตัวหนูให้ได้เลยล่ะค่ะ อิซาเบลล่าจึงออกไปผจญโลกที่นั่นมีน้ำพุใจกลางเมืองที่ซึ่งผู้จ้างมาหาลูกจ้าง และผู้ที่หางานมาเจอกัน อิซาเบลล่าไปที่น้ำพุนั่นและเห็นผู้ชายจำนวนหนึ่งอยู่ที่นั่นพวกเขาต่างก็มาหางานทำ
เป็นผู้หญิงมาหางานที่นี่ทำไม
แล้วใครบอกว่าผู้หญิงทำงานไม่ได้ล่ะ
งั้นก็ไปทำซิทำอาหารแล้วก็กวาดบ้านไง <laughs>
อิซาเบลล่าไม่พูดอะไรต่อแต่ยังคงยืนอยู่ที่น้ำพุ ไม่นานนัก ผู้ชายสูงและมีอำนาจขี่ม้าตัวใหญ่ มีม้าอีกตัวตามมาด้วย เมื่อเห็นเขาผู้ชายส่วนใหญ่ก็หันกลับและหนีไปจากที่น้ำพุตรงนั้น อิซาเบลล่างุนงงเธอถามผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆเธอพวกคุณหนีไปทำไมกัน
เพราะเขาคือหมอผีที่อาศัยอยู่บนปราสาทเหนือทุ่งหญ้า ที่เต็มไปด้วยวิญญาณและผีร้าย ใครจะไปอยู่ในที่โดดเดี่ยวและอันตรายแบบนั้นล่ะ
แต่หมอผีช่างดูใจดีแล้วก็สูงส่งมากเขาจะต้องรู้วิธีปกป้องลูกจ้างจากภูตผีแล้วก็ปีศาจสิ
ไม่มีใครสักคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งจนต้องวิ่งหนีอย่างพวกขี้ขลาดไม่มีใครจะมาทำงานกับฉันสักปีหนึ่งเลยเหรอ
ฉันขอไปทำงานด้วยค่ะท่าน
ดีมากเลย นี่คือม้าของเจ้า
อิซาเบลล่าและหมอผีขี่ม้าเป็นเวลานาน จนถึงทุ่งร้าง ทั้งผืนดินกลายเป็นสีเทาขรุขระและน่ากลัว
ไม่ต้องห่วงอิซาเบลล่า ผีพวกนี้ทำร้ายเธอไม่ได้ เพราะเธออยู่ภายใต้การคุ้มครองของฉัน แต่คาถาใดก็จะไม่ได้ผล หากเธอปล่อยให้ความกลัวเกาะกินจิตใจ
อิซาเบลล่าตัดสินใจแล้วว่านางจะไม่ปล่อยให้ตัวเองกลัว และใช้พลังทั้งหมดในการทำงานกับหมอผี นางพิสูจน์ว่าทุ่มเท หลักแหลมและมีคุณค่า หมอผีพอใจกับงานของอิซาเบลล่ามาก จนเขาขอร้องให้นางอยู่ต่ออีกปีและปีถัดไป สุดท้ายแล้วอิซาเบลล่าก็ต้องการจะต้องออกไปจากที่นี่และเห็นหญ้าสดใสอีกครั้ง
อยู่ต่อเถอะได้โปรดอีกปีนะ ฉันไม่เคยเจอผู้ช่วยที่ทำงานได้ดีอย่างเธอเลย
ท่านคะ ฉันกลัวว่าถ้าอยู่ต่อไป ฉันน่ะจะทำงานได้ไม่ดีอีกต่อไปสิคะ ฉันอยากจะเห็นโลกที่อยู่ข้างนอกนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านเป็นเจ้านายที่ดีกับฉันมากๆเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ว่าฉันคงจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้ว หากต้องจำใจอยู่แบบนี้ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะท่าน
ฉันประทับใจความจริงใจของเธอนะ ดีมาก หากอยากไปก็ไปเถิด แต่เธอรับใช้ฉันได้ดีมาก จนฉันต้องตบรางวัลให้ เอาไปเลย จี้นกอันนี้มันจะมีชีวิตขึ้นมา จะส่งเสียงเมื่อเธอเจอกับอันตราย และกุญแจนี้เปิดได้ทุกประตูบนโลก สร้อยคอนี้จะปกป้องเธอจากมนต์ดำและหากเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ก็แค่เรียกชื่อฉัน แล้วฉันจะรีบไปหา
อิซาเบลล่าใช้เวลาอยู่กับพ่อสักพัก และออกไปผจญภัยอีกครั้ง เพราะใจนางยังโหยหามัน นางต้องการจะอยู่ในกองทัพของราชาและราชินี แห่งหอคอยทั้งสิบสอง นายพลประทับใจกับฝีมือการต่อสู้ของนาง
เธอเก่งมากจริงๆ อิซาเบลล่า แต่เราไม่สามารถจ้างผู้หญิงในกองทัพ
นั่นไม่ยุติธรรมเลยนะคะท่าน
ก็มันเป็นกฎและฉันไม่สามารถฝ่าฝืนได้ถึงแม้ฉันจะพยายามกล่อมให้ราชาและราชินีเปลี่ยนมันซะอืมรู้อะไรไหมฉันจะจ้างเธอก็ได้หากแต่เธอแต่งตัวและทำเหมือนผู้ชาย
ทำไมคะ
หากเธอพิสูจน์ให้เห็นและเจ้าชายประทับใจในตัวเธอฉันคงกล่อมพวกเขาให้มีผู้หญิงในกองทัพได้ นี่คือทางเดียว ลองไปคิดดูนะ
ในตอนแรกนั้นอิซาเบลล่าเกลียดความคิดที่นางต้องแต่งชายเพื่ออยู่ในกองทัพ แต่เมื่อนางคิดดีๆแล้วนางก็รู้สึกตื่นเต้นถึงการผจญภัยที่จะเกิดขึ้น นางจึงตัดผมให้สั้น แต่งตัวเหมือนกับทหารและเข้าร่วมกองทัพ หลายสัปดาห์ผ่านไป เจ้าชายของแผ่นดินกลับมาหลังจากล้มยักษ์ไม่ใช่ตัวเดียวแต่ถึงสามตัว เขาคือเจ้าชายที่กล้าหาญสูงศักดิ์เท่าที่พวกเขาเคยมีมา ทั้งอาณาจักรดีใจที่เขากลับมา
โอ้ ลูกชายของพ่อเจ้าทำให้เราภูมิใจ
ลูกคงเหนื่อยจากการเดินทางสินะลูกนะ ลูกนะต้องไปพักผ่อนซะบ้าง ทำไมไม่ไปเยี่ยมเพื่อนเราราชวงศ์แห่งหุบเขาริมแม่น้ำ ที่นั่นเป็นประเทศที่สวยที่สุดเลยนะลูก
นั่นเป็นความคิดที่ดีครับแม่ขอบคุณครับ
ทหารมือดีที่สุดถูกเรียกตัวไปเคียงข้างเจ้าชายระหว่างการพักร้อน แน่นอนอิซาเบลล่าซึ่งตอนนี้ถูกเรียกว่ากัปตันฟอเรียนก็ถูกขอให้ไปด้วย มันเป็นการเดินทางไกลหลายสัปดาห์ ในระหว่างนั้น อิซาเบลล่าพบว่า ตัวเองตกหลุมรักเจ้าชาย พวกเขาทั้งสง่าใจดีและฉลาด เจ้าชายไม่รู้จักนางในฐานะอิซาเบลล่าแต่เขาก็เริ่มชอบและไว้ใจกัปตันฟอเรียน มักจะพบปะกันในการฟันดาบและหมากรุกซึ่งร่วมเดินเล่นกับเขาขณะที่ทหารตั้งแคมป์เพื่อพักระหว่างทาง
เออกัปตันฟลอเรียน ท่านแต่งงานหรือยัง
ยังเลยครับท่าน
แล้วผู้หญิงแบบไหนที่ท่านอยากแต่งงานด้วย
แล้วท่านอยากได้ภรรยาแบบไหนกันล่ะ
คนที่กล้าหาญ ช่างผจญภัย คนที่เป็นนักรบได้เมื่อจำเป็น และเป็นแม่เป็นเพื่อนให้กับอาณาจักรเมื่อต้องการ
ในตอนนั้นเองอิซาเบลล่าต้องการบอกเจ้าชายว่านางรักเขาแค่ไหนแต่ก็หยุดตัวเองเพราะนางคือกัปตันฟอเรียน
ท่านเป็นอะไรไป
เออเออขอขออภัยครับท่านผมเออผมต้องขอตัวก่อน เช้าวันต่อมาขณะที่ขบวนเคลื่อนไป เจ้าชายบังเอิญเห็นดอกบัวสีทองแสนสวยส่องประกายท่ามกลางแสงแดด
ช่างเป็นดอกไม้ที่สวยงามและแปลกจริงๆ
ขณะที่ขบวนหยุดนกตรงคอของอิซาเบลกลับมีชีวิต และนางรู้ได้ทันทีว่ามีอันตรายซ่อนอยู่ในดอกไม้ นางรีบลงจากม้า และถอนและเหยียบดอกไม้ในขณะที่เจ้าชายกำลังจะจับมัน กระผมต้องขออภัยครับท่านแต่ว่าดอกบัวไม่ควรจะมีสีทองดอกไม้นี้อาจจะมีพิษได้นะครับ
เออเออใช่แล้วท่านอาจจะพูดถูก
ขณะที่เดินทางไปพวกเขาก็พบกับสวนที่สวยงามมากลมเบาๆพัดพากลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์มา น้ำพุช่างดูน่าสนใจจนทุกๆคนอยากจะหยุดและเข้าไปในสวนนั้นและนกบนคอของอิซาเบลกลับมามีชีวิตและส่งเสียง เราไม่ควรที่จะเข้าไปเออมันมันมันอาจจะเป็นอันตรายได้
ท่านกังวลมากเกินไปแล้วนี่มันช่างเป็นสวนที่สวย จะเกิดอะไรแย่ๆขึ้นได้ยังไงล่ะพวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะ
เจ้าชายเดินหน้าต่อและทุกๆคนก็พอใจแต่ทันทีที่คนสุดท้ายเข้าไปในสวนทุกคนนอกจากอิซาเบลล่าและเจ้าชายก็ได้กลายเป็นหิน
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เออผมผมบอกแล้วนี่นี่มันอาจจะคือก่อนที่นางจะพูดจบน้ำจากน้ำพุก็พุ่งขึ้นรอบตัวเจ้าชายและพาเขาไปยังหอคอยใหญ่ ในชั้นที่ยี่สิบใจกลางสวนนั่น สวนนั่นเป็นของแม่มดผู้ซึ่งต้องการจับตัวเจ้าชายมาบูชายัญตามที่วางแผนเอาไว้เพื่อที่จะได้เป็นแม่มดที่ทรงพลังที่สุดในโลก นางสงสัยว่าทำไมอิซาเบลล่าถึงไม่กลายเป็นหินนางถามไฟสีเขียวและมันก็ตอบว่า
ท่านผู้ชั่วร้ายนางถูกปกป้องโดยสร้อยคอของนางคาถาบนสร้อยนั่นทรงพลังมากจนท่านไม่สามารถทำร้ายนางได้
นั่นน่ะไม่สำคัญหรอกนะ นางก็ช่วยเจ้าชายไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ แต่ละชั้นจะมีประตูใหญ่กั้นเอาไว้อยู่ แม่มดแน่ใจว่าจะไม่มีใครเปิดกุญแจทั้งยี่สิบชั้นได้จนไม่มีใครคอยคุมประตูเอาไว้ แต่ขณะที่นางกำลังยุ่งกับการเตรียมตัวในพิธีนั้น อิซาเบลล่านำกุญแจออกจากสร้อยคอ และไม่นานนักนางก็สามารถเปิดประตูทุกบานและไปถึงตัวเจ้าชายได้
กัปตันฟลอเรียน ท่านหาข้าเจอ ข้าขอโทษนะ ข้าน่าจะฟังคำพูดของท่าน
เราไม่มีเวลาแล้ว ออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะท่าน ทั้งคู่วิ่งออกจากปราสาทแต่แม่มดก็จับได้และไล่ตามไปด้วยรถมังกรที่สามารถลอยเร็วกว่าการวิ่งของคนทั้งคู่ เดี๋ยวเจ้าชายรอก่อนไม่งั้นฉันจะเสกแกเป็นกระต่ายเชียวนะ อิซาเบลล่าเป็นห่วงเจ้าชายมากจึงได้ถอดสร้อยคอออกแล้วสวมให้เจ้าชายเพื่อปกป้องเขา คาถาของแม่มดโดนอิซาเบลล่าและเปลี่ยนนางเป็นกระต่าย
ท่านกัปตัน
ไม่มีอะไรที่อิซาเบลล่าทำได้ จนกระทั่งนางจำสัญญาของหมอผีได้และขอให้เขาช่วย ทันใดนั้นหมอผีก็ปรากฏตัวขึ้นและสาปให้แม่มดกลายเป็นกระต่ายเขาเสกอิซาเบลล่ากลับไปเป็นกัปตันฟอเรียนและหลังจากนั้นก็คลายคำสาปของเหล่าทหารที่แม่มดสาปให้เป็นหิน
ขอบคุณท่านมาก ท่านช่วยชีวิตพวกเราไว้ ไม่ต้องขอบคุณฉัน ขอบคุณนางดีกว่านะเจ้าชาย นางเหรอ
หมอผีแตะไม้บนไหล่อิซาเบลล่า ทันใดนั้นนางก็กลับไปมีผมยาวเป็นตัวของตัวเองในชุดเดิม
นางกล้าหาญใช่ไหมล่ะ เออใช่แล้ว และนางเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยข้า และนั่นไม่ใช่เพราะนางเป็นทหารที่กล้าหาญแต่นางทำทั้งหมดนี้เพราะความรัก เดินทางยังมีความสุขนะ <laughs>
มันเป็นการเดินทางที่มีความสุขจริงๆในการพักร้อนครั้งนั้นเจ้าชายก็ตกหลุมรักกับอิซาเบลล่า ทั้งสองแต่งงานและมีความสุขชั่วนิรันดร์ และทั้งเจ้าชายและราชินีก็ยินยอมให้มีผู้หญิงในกองทัพ และอิซาเบลล่ามักช่วยฝึกฝนทหารในอาณาจักรของเธอด้วย